สวัสดีครับผมต้อมอุเทนนะครับจาก เวิลด์จีพีเอส นะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเมนูรายงานนะครับ เริ่มต้นด้วยการล็อกอินหลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่ในหน้าของ Real Time นะครับจากนั้นเลือกที่เมนูรายงานนะครับเลือกที่ตัวรายงานนะครับ ระบบจะเด้งที่หน้าในส่วนของการเลือกรายงานทั้งหมดของเรานะครับจากนั้นเลือกที่เดินทางประจำวันนะครับ จากนั้นจะเข้ามาหน้าเดินทางประจำวันนะครับ เราสามารถเลือกรถได้จากช่องเลือกประจำพาหนะตรงนี้นะครับ เลือกรถที่ต้องการที่จะดู เอ่อเป็นรายงานประจำวันนะครับเลือกที่รายงานประจำวันนะครับ แล้วก็เลือกเรียกช่วงเวลาที่ต้องการนะครับจากนั้นกดแสดงนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลการเดินรถทั้งหมดนะครับขึ้นมาโชว์ให้ให้เราดูได้นะครับ โดยมีสรุปอยู่ด้านล่างนะครับกิโลเมตรทั้งหมดนะครับของระยะเวลาในการเอ่อระยะเวลาทั้งหมดนะครับที่ ที่รวมได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็เราสามารถที่จะ export ได้โดยวิธีการเลือกจากตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ export นะครับ เลือกที่ export select เอ่อเป็นแบบ all row นะครับ on on all data นะครับผมเราจะได้รายงานของ ส่วนของการบันทึกประจำวันของรถนี้ทั้งหมดนะครับผมในรูปแบบของ Excel ครับสามารถใช้งานต่อได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม จบมันเอ่อสอนการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับผมครับ